อง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ภัทรวดี จินดาพันธ์ค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา วันนี้ได้มาอบรมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ได้รับความรู้มาก สิ่งที่สำคัญที่สุด ความรู้นี้ทำให้ดิฉันทราบว่าต้องทบทวนกลับไปทบทวนในการคัดเลือกจุดพื้นที่ที่จะจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ปี ห้าสี่ ได้รับความรู้นะคะ ได้รับอะไรต่างๆมากมายจากพี่ๆเคหกิจเกษตรค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดของจังหวัดสงขลาคือเกาะยอค่ะ เกาะยอนะคะ จะเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีพื้นที่แคบๆแค่ สิบห้า ตารางกิโลเมตร เชื่อมต่อโดยทางคมนาคมคือสะพานดินสูรานนท์ ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้และอารยธรรมที่มีความเป็นมาอันยาวนาน มีวัฒนธรรม มีธรรมชาติที่เป็นที่ชื่นชมของคนในประเทศและชาวต่างประเทศ ซึ่งได้เดินทางไปท่องเที่ยว สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของชุมชนเกาะยอที่มีความแข็งแรง การช่วยเหลือ การเกื้อกูล การในลักษณะสังคมเครือญาติ และเกิดเป็นกิจกรรมต่างๆ แตกเป็นกลุ่มกิจกรรมต่างๆมากมาย ปัจจุบันนี้ได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ มีโครงการต่างๆ ลงไปในกลุ่มเกาะยอนี้จำนวนมาก มีการบูรณาการส่วนราชการต่างๆ จัดได้ว่าถ้าเราจะพิจารณาถึงแหล่งเรียนรู้ของเกาะยอแล้วเนี่ย จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบองค์ประกอบของการคัดแหล่งเรียนรู้ตามหลักการของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ แง่คิดที่ได้จากการทำแหล่งเรียนรู้ครั้งนี้ คิดว่าการพิจารณาแหล่งเรียนรู้ที่จะมาเป็นต้นแบบให้ของจังหวัดนะคะ การพิจารณาหรือการตรึงพื้นที่ การยึดพื้นที่ และการคัดเลือกวิทยากรให้เหมาะสม มองให้ขาดจุดนี้จะเป็นประเด็นแรกที่จะทำให้แหล่งเรียนรู้ของเราประสบความสำเร็จ อันที่สองคือตัวดิฉันเองเนี่ยก็จะเป็นแค่วิทยากรกระบวนการที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเชื่อมโยงและตีแผ่ให้บุคคลทั่วไปได้ทราบถึงแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของตำบลเกาะยอค่ะค่ะสำหรับข้อคิดที่ได้จากการอบรมคราวนี้นะคะ ในตอนแรกดิฉันคิดว่าแนวความคิดในการดำเนินงานที่จะเป็นนักพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของดิฉันเนี่ยมีความสามารถมากแล้ว พอมาเจอหลายๆความหลากหลายของพื้นที่ หลากหลายของประสบการณ์ของพี่ๆเคหกิจเกษตร การสังเคราะห์ออกมาให้เป็นแนวทางในขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้ดิฉันเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แนวทางที่ที่ดีที่สุดสำหรับนำกลับไปทำที่แหล่งเรียนรู้ที่ตำบลเกาะยอ เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะ หลังจากที่ดิฉันกลับไปจากการอบรมคราวนี้ แหล่งเรียนรู้เกาะยอนะคะ คงจะได้มีโอกาสนำเสนอสู่เว็บไซต์ต่างๆของคุณอุบลวรรณนะคะ หวังเป็นอย่างนั้นค่ะ